ขยับเตรียมเบอร์นี้นะลูก
สมคิดการบอครับ
ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังต่อสายนะครับ
เปลี่ยนต่อครั้งที่สองครับครั้งที่หนึ่งบอเข่าครับ
ทีมงานสมคิดการบอกสี่ สองหนึ่งไป
ไปลูกไป อย่าหยุดอย่าหยุดไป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 ดันไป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 โอ้
ไปได้นะครับ
ไปได้นะครับเอียงข้างไปไปได้นะครับ
ครับทั้งดีอีกตั้งหากคุณจุ๊บบูเดี๋ยวพ่อแดง
ที่รีดเลยนะครับผมทิศทาง สุดยอดการเดินทางนะครับ แก้ว
กับเป็นบอกไม่ด่วนๆนะคิดเด้อไปว่าเป็น
อ่ะด่วน โอ้โค้งแล้วนะครับ โค้งแล้วนะครับ
โอ้เดี๋ยวว่าข้องามอยู่เด้อ
ข้องามครับข้องาม สวัสดีครับเคยเคยคือเห็นเจ้า สมคิดนรสิงห์หรือยังไง สมคิดเนาะ สมคิดครับ โอ้ในนามสมคิดนะครับโอ้ว้าวนะครับผม โอ้ขึ้นงามนะครับ แล้วก็ข้องามนะครับอ่ะล่อรุ่นนะไปน้ำกันนะครับ
คะแนนผ่านไป
เอ๊ะเจ้าเป็น FC บ้างนี่อยู่วะ
เออข่อยแล้วมันข่อยแล้วมัน FC ไอ้สมคิดมันก็โดนแล้ว
แมนบ่มาตันไดเท่าใดล่ะแมนบ่
บางนั้นบ่ต้องให้ข่อยได้บางครูบางเห็นไปจังสัน
ครับ เบอร์บอมีทางสายชนมันจะเสมออยู่
สมคิดการบอนะครับ เบื้องต้นทิศทางดีดีมากๆแล้ว
เสมออย่าง
ว่าที่มองพอเห็นก่อน
เหลือ
มามาจะบาดมาพิมพ์มา
เหลือครูบางไปหัน
ว่ามาเลย
โอ้
ไอเอครับ
ลูกฟางยางออกจากมุมลากไปมานอนเลยบาด
อ่า เบื้องต้นดีแล้วนะครับผมอ่ารอรอเชียร์กันไปครับ ร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับผมท่านในโพนะครับอ่ารอลุ้นครับ อ่าองศาดีนะครับนาที่ขามหัวไปได้บ่ยากนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับโอ้หางดีแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทีมงานสมคิดการเบาะนะครับ หางดีแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผม สมคิดการเบาะนะครับผม
แปดสิบคะแนน
สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปนะครับผม
โอ้ยงามเนี่ย บริเวณงานนะที่ผมบอก
นี่ครับบังไฟนะครับผม
ห้าสิบผ่านไป
โอ้ยเบาครับ เบาครับเบา เสร็จละ
สุดยอดของน้ำหนักหางนะครับตอนนี้
เบามากๆเลยนะครับนี่ครับสม สามร้อยหกสิบผ่านไปนะครับ
ดูเลยครับดูเลย
เมบดีควางดีคอย
บรรยายแบบมันใส่ตัว
อ่าวนเบาๆนะครับวนยังสี่ได้หลายนะครับ เจสีผ่านไป
แต่มันตรงนี้
เอ้ยสุดยอดนะครับผมสุดยอดนำหนักหางนะครับ สมคิดการบอนะครับผมงามเหลือเกินนะครับ ลงทางหนึ่งไปตกอีกทางหนึ่งขามหัวเข้าไปได้ไปมากตึม
สามร้อยแปดสิบห้า
สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ